สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะทุกท่านรถกระบะราคาหลักหมื่นเข้าไร่เข้าสวนใช้งานกันสบายๆนะคะ โตโยต้า ไมตี้ เอ็ก ค่ะ รถยนต์ปี เก้าหก นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะทุกท่าน หายากเลยทีเดียวนะคะ รถรุ่นนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะทุกท่าน คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ช่วงล่างดี คัสซีสวย เครื่องดี ไม่หยดไม่เยิ้มไม่ไอนะคะทุกท่าน แอร์เย็น ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ ปี หกหก นะคะ ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ ทุกท่านไปใช้งานขับขี่กันได้เลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่หนองม่วงจังหวัดลพบุรีค่ะ ติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ